ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ สายการบินแอร์เอเชียพาเรามาถึงสนามบินอุบลราชธานีเรียบร้อยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะขับรถไปเที่ยวกันที่อำเภอเขมราฐค่ะ เอวิสมีประกันภัยให้เราตลอดการเดินทางที่เรามาเช่ารถเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทย มั่นใจในบริการของเอวิสคาร์ค่ะ หลงเสน่ห์ชุมชนกับเที่ยวอีสานวิถีใหม่ สไตล์ New Normal การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คราวนี้มาเที่ยวที่อำเภอเขมราฐผ้าฝ้ายย้อมครามก็สวย กล้วยตากก็รสดี ซึ่งอยู่สุดเขตแดนสยาม ติดประเทศลาวเลยค่ะ เสน่ห์ของสาวเขมราฐเนี่ยต้องทอผ้าเป็นนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่มีหนุ่มมาขอ ดังนั้นที่นี่เนี่ยการทอผ้าการย้อมฝ้ายเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งเราจะเห็นนะคะการย้อมการมัดผ้าคามนี่แหละค่ะเขมราฐค่ะ มาถึงที่นี่แล้วถ้าไม่ซื้อเสื้อเขมราฐไปนี่นะคะ เหมือนมาไม่ถึงค่ะ มาถึงเขมราฐแล้วต้องมาวัดพระขาวนะคะ ที่นี่มีพระพุทธรูปสีขาวถึง เก้าสิบแปด องค์ มีเจดีย์แล้วก็ศาลาแปดเหลี่ยมและพระอุโบสถซึ่งแปลกตาทีเดียวค่ะ ที่น้ำแซ่บเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อิง recommend ค่ะว่าคุณห้ามพลาด
Namsap number one.
กลุ่มทอผ้าฝ้ายทอมือที่อำเภอเขมราฐที่นี่นะคะบอกว่าดวงของคนเราเนี่ยตามความเชื่อของคนที่นี่จะถูกปลูกอยู่ในลาย ซึ่งต้องมาเลือกเองนะคะว่าดวงของเราเนี่ยเขาพยากรณ์มาแล้ว การรักษาความปลอดภัยในเรื่องของโควิด สิบเก้า นี่ก็ยังเข้มข้นนะคะที่นี่
เชิญชวนให้นักท่องเที่ยว ทั่วประเทศนะคะได้มาสัมผัสบรรยากาศถนนสายวัฒนธรรมของเราที่เขมราฐธานี
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยชวนคุณคิดถึงชุมชนที่รัก สำหรับแฟนคลับของ EingEing ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ